I know I would be nothing without you.
ฮัลโหลกะ วันนี้เราจะมาพูดกันสั้นๆนะครับท่านผู้ชมผมคือฟอปป้าวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ช่องคนแปลกหน้าด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ช่องพี่พลส่งซับด้วย นี่ขึ้นให้ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูขอกดไลค์สักสองสามไลค์นะครับได้โปรด ถ้าเกิดคุณกดแล้ว ถ้าเกิดคุณกดแล้วก็นะครับขอบคุณมากเลยครับนะครับไปดูคลิปได้เลย let's go.
I know.